สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันพุธที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ สำหรับราคาทองคำนะคะ ในช่วงบ่ายก็มีการหลุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ลงมานะคะ ราคาทองคำเปิดตลาดในเอเชียที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมื่อคืนนะคะ ลงมาทำโลในรอบ สี่ สัปดาห์ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็ rebound ขึ้นมาได้นะคะ ก็ลุ้นว่าจะยืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ไหม แต่ล่าสุดก็คือหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ลงมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาเคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด เหรียญนะคะ ส่วนกนง.ก็มีการคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ระบุว่าอัตราดอกเบี้ยในขณะนี้ยังคงช่วยหนุนเศรษฐกิจไทยได้ ทางด้านจีนนะคะ ก็เปิดเผยปริมาณการใช้ทองคำเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้นะคะ ก็มีปริมาณการใช้ที่ระดับ แปดร้อยสิบสามจุดแปดเก้า ตัน ส่วนตัวเลขที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ช่วง สองทุ่มครึ่งก็มีดุลการค้า สามทุ่มสี่สิบห้า มีดัชนีภาคบริการ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็สี่ทุ่มดัชนี พี เอ็ม ไอ นอกภาคการผลิตเดือนตุลาคมโดย ไอ เอส เอ็ม นะคะ แล้วก็น้ำมันดิบ สอง สี่ทุ่มครึ่งน้ำมันดิบคงคลังนะคะ สต็อกน้ำมันดิบ สำหรับภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เมื่อราคาอ่อนตัวลงมาแบบนี้นะคะ โอกาสที่จะลงไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ก็ยังมีอยู่นะคะ แนวรับก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตอนนี้ก็ยังให้ wait and see ไปก่อนนะคะ สำหรับถ้าหากว่าใครเปิดลองไว้นะคะ ก็ต้อง stop loss นะคะ ในช่วงที่หลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลงมานะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะลงมาทำโลได้อีก สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ